สวัสดีครับวันนี้เรามาชมเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับนะเหรียญรุ่นนี้ เรียกว่าเหรียญมหาบารมี สร้างปีพ.ศ. 2536 นะครับนะออกวัดแจ่งนอกนะครับ ออกวัดแจ่งนอกดังนั้นเหรียญนี้มันดูค่อนข้างที่จะดูยากนิดหนึ่งนะครับนะมีเก้ด้วยนะครับนะ มีเก้ด้วยดังนั้นก็คือ ถ้าดูเหรียญนี้ วิธีดูง่ายๆเลยนะวิธีดูง่ายๆผมจะให้ท่านดูอยู่3อย่างนะครับนะ แต่ท่านนอกจาก3อย่างนี้แล้วเนี่ยมันดูยาก มันดูยากดังนั้น3อย่างคืออะไรเนาะ อย่างที่1ให้รู้ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญมหาบารมี ออกวัดแจ่งนอกจะพิมพ์ครึ่งองค์แล้วก็ไม่มีหูไม่มีหูอย่างนี้นะ ไม่มีหูไอ้ตรงหูเนี่ยมันจะบุ๋มบุ๋มเห็นไหม จะไม่มีหูอย่างเงี้ยเหมือนกับ เหรียญที่ตัดหูนะลักษณะเหมือนกับการตัดหูแต่ที่จริงไม่ใช่ตัดนะ มันเกิดจากบล็อกนะครับนะ เกิดจากบล็อกนะมีทุกเหรียญถ้าเป็นเหรียญรุ่นนี้มีทุกเหรียญจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกเหรียญนะครับนะ เป็นอย่างนี้เลยทุกเหรียญ นะ จะบุ๋มอย่างเงี้ยบุ๋มเงี้ยเห็นไหมทุกเหรียญนะ ส่วนที่อย่างอื่นดูความตึงความเรียบร้อยของเหรียญ นะ เงินก็จะออกเงาเงานะ เงินจะออกเงาเงา สามอย่างก็คือ1ให้ดูโค้ด ดูโค้ดนะครับนะจะช่วยได้ โค้ดนี้กับโค้ดนี้จะไม่เหมือนกัน โค้ดต่างกันดังนั้นถ้าเป็นเนื้อเงินจะโค้ดวจนเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็น เนื้อ นวะเนาะถ้าเป็นเนื้อนวะวจนจะมาอยู่ตรงนี้ และโค้ดนี้จะมาอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นเนื้อเงินวจนจะมาอยู่ตรงนี้ นะ แล้วก็โค้ดนี้อยู่ตรงนี้นะ ดังนั้นโค้ดเนี่ยมันให้ดูยังไง ให้ดูให้เรารู้จำฟอนต์ตัวนี้ให้ได้เนี่ย จำฟอนต์ตัวเนี้ยวจนตัวเนี้ยวจนเนี่ยจำให้แม่นนะครับนะจำให้แม่น เพราะเหรียญนี้ถ้าดูอย่างอื่นดูยากนะดูอย่างอื่นเนี่ยดูยาก ดังนั้นอยากจะแนะนำให้ท่านดูคำว่าวจนตัวเนี้ยเนี่ยให้ชัดเจนนะครับนะ จำฟอนต์ตัวหนังสือนี้ให้แม่นนะครับนะ จะต้องตอกลงเท่านั้นนะครับนะ เอามาตอกปั๊บลงไปเลยนะ เหรียญจะต้องมีเส้นขนแมวอย่างนี้นะเหรียญนะ เหรียญต้องมีเส้นขนแมวนะครับนะจำเส้นขนแมวนี้ไว้แล้วก็สำคัญก็คือให้จำฟอนต์ตัวหนังสือวจเนี่ยวจนเนี่ยให้ได้ นี่ลักษณะที่1นะครับนะชัดไหม ลักษณะที่1จำให้ได้ตรงนี้ ลักษณะที่2จำโค้ดตัวนี้ เนี่ยจำโค้ดตัวนี้ จำให้แม่นนะครับนะจำให้แม่นนะ จำให้แม่นนะเพราะของเก้มันทำยังไม่เหมือน ของเก้ทำยังไม่เหมือนจำให้ได้นะโค้ดนี่นะ จำให้ได้ลักษณะแบบนี้ ส่วนลักษณะที่3ก็คือนี่ตัวเลข ตัวนี้นะครับนะ ตัวเลขเนี่ย จำตัวเลขนี้ให้ได้นะครับนะ เนี่ย ฟอนต์ตัวเลขเนี่ยจะต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าของเก้เนี่ยมันทำยังไม่เหมือน ส่วนที่มาอยู่ด้านหลังเนี่ย ของเก้เนี่ยจะทำสวยกว่าอีกนะครับนะ ผมก็เลยแนะนำให้ท่าน ชมว่า ให้ดูโค้ดตัวเนี้ย โค้ดตัวเนี้ยกับโค้ดตัวเนี้ยกับตัวเลขตัวเนี้ย ซึ่งเป็นเหรียญเก้มันยังไม่เหมือน นะเหรียญเก้ยังไม่เหมือน เมื่อเหรียญเก้ยังไม่เหมือน3อย่างเนี่ยผมก็เลยเอา3อย่างเนี่ยมาแนะนำ ถ้าเอาอย่างอื่นมามันก็จะมีปัญหา ส่วนของเก้ต่างๆเนี่ยขอบตัดต่างๆเนี่ยเขาจะเหมือนกันเด้ เหมือนกันเด้นะ เนี่ยข้างหลังนี่ก็ ของเก้จะสวยกว่าโดยซ้ำไปนะ ดังนั้นก็คือ ให้ท่านจำแค่3ลักษณะนี้ไว้พอ นะจำ3ลักษณะนี้ไว้พอก็คือโค้ดตัวนี้วจนกับโค้ดตัวนี้นะ โค้ดตัวนี้ถ้าเป็นเนื้ออื่นก็จะสลับที่กันเลยนะถ้าเป็นเนื้ออื่นนะเช่นเนื้อนวะอย่างนี้เป็นต้นนะจะสลับที่กันนะถ้าเป็นเนื้อเงินจะมาตอกตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ตัวเลขแค่3อย่างนี้ท่านจะจับเหรียญรุ่นนี้ได้นะครับนะถ้าท่านจำ3เหรียญนี้ไม่ได้3อย่างนี้ไม่ได้ ท่านจะจับเหรียญตัวนี้ไม่ได้นะครับนะเพราะเหรียญตัวนี้ของเก้มันสวยครับ กล่องของเขาก็จะสีนี้นะครับนะสีนี้อยู่ประมาณนี้นะครับนะ ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำให้ท่าน ชมอยู่3อย่างนี้แหละครับนะ นอกจากนั้นแล้วท่านก็เอาไปสังเกตเองเพราะว่า เหรียญเก้กับเหรียญแท้มันจะออกมาค่อนข้างที่จะ <laughs> เหมือนกัน ก็เลยแนะนำยากดังนั้นคือสิ่งที่ยังไม่เหมือนก็คือ3อย่างนี่แหละโค้ด กับตัวหนังสือตัวเลขนะครับนะ ดังนั้นคลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับนะขอบคุณมากที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ